หลวงปู่โต๊ะ พระเครื่องของท่านนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระปิดตา มีปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ มีประสบการณ์เล่าขานกันมากมายตั้งแต่เหนือจดใต้ จนกลายเป็นพระหลักยอดนิยมของเมืองไทยไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้คุณผู้ชมก็จะได้รู้จักตัวตนของหลวงปู่โต๊ะมากยิ่งขึ้น ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับประวัติของหลวงปู่โต๊ะนะครับ คุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด ติดตามนะครับ แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน เพราะว่าเมื่อผมมีคลิปใหม่ๆอัพขึ้นมานะครับ ใน YouTube คุณผู้ชมก็จะได้รับทราบว่ามีคลิปใหม่มานำเสนอแก่คุณผู้ชมแล้วนะครับ ประกายแห่งสติปัญญาและก็ลักษณะของความเป็นผู้นำของท่าน ก็ได้ฉายแววมาตั้งแต่เยาว์วัยแล้ว ดังเป็นที่ประจักษ์แก่บิดามารดา และก็ญาติญาติ ว่าท่านเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็ง ว่องไวนะเป็นนิสัยเป็นประจำนิสัยของท่าน แล้วก็มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี แล้วก็ไม่เคยมีแม้แต่สักครั้งเดียวที่จะนำความ หนักใจมาให้กับบิดามารดา ก็ชอบ ที่จะติดตามบิดามารดา ไปวัดอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ที่มีความกตัญญู มีความขยันมานะอดทน มีน้ำใจเสียสละ มีวาจาที่ไพเราะสุภาพอ่อนโยนนะครับ จึงเป็นที่รักของบิดามารดา หลายครั้ง หลวงปู่โต๊ะก็มักจะแอบไปวัดเพียงลำพัง เพื่อไปฟังการสวดมนต์ของ พระภิกษุสามเณร จนถึงกับสามารถท่องจำได้อย่างแม่นยำในบางบทบางตอน ถึงแม้ว่าท่านจะเติบโตเข้าสู่วัยหนุ่ม ก็ไม่ได้มีจิตใจฝักใฝ่สตรีเพศแต่อย่างใดนะครับ ไม่เหมือน คนรุ่นเดียวกัน ก็จึงนับว่าเป็นนิมิตหมายแห่งการดำเนินสู่มรรคาแห่งการตัดวัฏฏะอย่างสิ้นเชิง หลวงปู่โต๊ะ อินฺทสุวณฺโณ หรือว่าพระราชสังวราภิมณฑ์ เป็นอดีตเจ้าอาวาสนะวัดประดู่ฉิมพลี ซึ่งอยู่ที่เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานครเหล่านี้เอง หรือว่าเมื่อก่อนนี้ก็เรียกว่าจังหวัดธนบุรีนะครับ เป็น พระคณาจารย์ที่รู้จักกันดี ด้วยวัดปฏิบัติอันงดงาม ก็เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวพุทธทุกชนชั้น นะครับ ท่านก็ถึงพร้อมด้วยบุญบารมีแล้วก็อิทธิบารมี พระเครื่องของท่านนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระปิดตา มีปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์มีประสบการณ์เล่าขานกันมากมายตั้งแต่เหนือจดใต้นะฮะ แล้ววันหลังผมจะนำเอา เรื่องเล่าต่างๆเกี่ยวกับ ปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านมาเล่าให้ฟัง พระเครื่องของท่านเนี่ยมีปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์จนกลายเป็นพระหลักยอดนิยมของเมืองไทยไปแล้วนะครับ หลวงปู่โต๊ะท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ซึ่งอยู่ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ห้านั่นเองครับเป็นบุตรของนายพลอยและนางทัพรัตนคร มีพี่น้องอยู่ร่วมกันสองคนคือตัวท่านเองแล้วก็น้องชายชื่อว่านายเฉยซึ่งได้ถึงแก่กรรมก่อนนานแล้วนะครับ ในวัยเด็กเด็กชายโต๊ะได้เข้าเรียนวิชาอยู่ที่วัดเกาะแก้วใกล้บ้านเกิดของท่านเอง เมื่อมารดาถึงแก่กรรม พระภิกษุแก้วเห็นความขยันหมั่นเพียรของเด็กชายโต๊ะ จึงได้พาเด็กชายโต๊ะ มาฝากอยู่กับพระอธิการสุขเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลีในสมัยนั้น ส่วนนายเฉยก็ไม่ได้ตามมาด้วยก็ยังคงอยู่ที่วัดเกาะแก้วเหมือนเดิม หลวงปู่โต๊ะได้มาเรียนหนังสืออยู่ที่วัดประดู่ฉิมพลี เป็นเวลาสี่ปีก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุสิบเจ็ดปีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีพระอธิการสุขเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากบรรพชาได้เพียงวันเดียวพระอธิการสุขซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์และเป็นผู้อุปการะ ก็ได้มรณภาพลง นายคล้อยนางพันซึ่งเป็นพี่ชายกับพี่สะใภ้ของพระอธิการสุข แล้วก็มีบ้านอยู่ใกล้วัดประดู่ฉิมพลี จึงได้รับอุปการะท่านต่อ เมื่อบรรพชาแล้วก็มาเรียนศึกษาพระธรรมวินัยอยู่ที่วัดประดู่ฉิมพลีพร้อมทั้งได้เรียนกรรมฐานกับพระอาจารย์พรหมวัดประดู่ฉิมพลีอีกด้วย จนกระทั่งเมื่ออายุได้ยี่สิบปี สามเณรโต๊ะ ก็ได้เข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ณ พัทธสีมาวัดประดู่ฉิมพลี โดยมีพระครูสมณธรรมสมาทาน หรือว่าพระครูแสง วัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วก็มีพระอัครานุสิทธิ์หรือพระครูผ่อง วัดนวลนรดิศ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ มีพระครูธรรมวิรัต หรือพระครูเชย วัดกำแพง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลวงปู่โต๊ะได้รับฉายาทางธรรมว่าอินทสุวัณโณ เมื่อได้อุปสมบทแล้ว ท่านก็ได้ตั้งใจศึกษาปฏิบัติตามหลักธรรมนะด้วยความวิริยะอุตสาหะด้วยจิตที่มุ่งหวังที่จะบรรลุสู่แดนเกษม ต่อมาพระอธิการคำเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลีในสมัยนั้นได้ลาสิกขาบทออกไป หลวงปู่โต๊ะจึงได้รับภาระหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลี เมื่อท่านมีอายุได้เพียง ยี่สิบหก ปี พรรษาหกและมีฐานานุกรมที่พระใบดีกา และท่านได้รับภาระเป็นเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลีสืบมาจนถึงแก่การมรณภาพ แต่ถึงท่านจะมีภาระหน้าที่ในการปกครองคณะสงฆ์นะครับท่านก็มิได้ย่อท้อต่อการศึกษาและการปฏิบัติ ทั้งทางคันธธุระและวิปัสสนาธุระ ด้วยความมุมานะ จนสอบนักธรรมตรีได้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ครั้นเมื่อพระอาจารย์พรหมผู้ซึ่งให้การอบรมสมาธิกรรมฐานแก่ท่านได้มรณภาพไปแล้ว หลวงปู่โต๊ะก็ได้ออกแสวงหาศึกษาวิปัสสนากรรมฐาน หลวงปู่โต๊ะได้ออกธุดงค์จาริกไปทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานหรือว่าภาคใต้ ท่านก็ได้ไปศึกษาพระปริยัติธรรมโดยได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งหลวงปู่โต๊ะก็มีความชื่นชมและเคารพในความเก่งกล้าสามารถของหลวงพ่อรุ่งเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นก็ได้ไปศึกษาวิปัสสนากับหลวงพ่อโหน่งวัดอัมพวัน หรือว่าวัดคลองมะดันอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี นอกจากนี้นะครับหลวงปู่โต๊ะก็ยังได้ไปเรียนวิชาคมกับหลวงพ่อเนียมวัดน้อย อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็ได้ธุดงค์ไปยังภาคเหนือ เพื่อศึกษาวิชากับพระอาจารย์อีกหลายๆท่าน และในขณะที่ท่านเดินธุดงค์ท่านก็ได้ไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อชุ่ม วัดราชสิทธาราม ส่วนสหธรรมิกของท่านนะครับที่มีชื่อเสียงก็ได้แก่หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังแล้วก็หลวงพ่อใกล้วัดหงส์รัตนาราม นอกจากนี้แล้ว หลวงปู่โต๊ะยังได้เรียนวิชาเพิ่มเติมจากอาจารย์อีกหลายๆท่านอาทิเช่นหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่ยานาวา ในระยะนั้นหลวงปู่ไม่ค่อยได้อยู่ที่วัดประดู่ฉิมพลี นอกจากว่าในช่วงเข้าพรรษาท่านถึงจะอยู่นะครับ แต่เมื่อออกพรรษาแล้วท่านก็ได้ไปเดินธุดงค์เดินไปทางภาคใต้แล้วก็จำพรรษาอยู่ที่ปัตตานีหลังจากนั้นท่านก็ได้เลยไปจำพรรษาอยู่ที่สิงคโปร์หลายปี เมื่อหลวงปู่กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดประดู่ฉิมพลีตามเดิมแล้ว ท่านก็ได้สร้างรอยพระพุทธบาทจำลองซึ่งทำด้วยไม้สักประดับมุกแล้วก็ได้นำไปประดิษฐานไว้ที่วัดในประเทศสิงคโปร์ จนปัจจุบันนี้รอยพระพุทธบาทจำลองนั้นก็ได้กลายเป็นวัตถุโบราณไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นแล้วท่านก็ได้กลับมาปฏิบัติจิตภาวนาโดยตัวของท่านเองที่วัดประดู่ฉิมพลี เมื่อคราวที่หลวงปู่โต๊ะได้อุปสมบทแล้วใหม่ๆก็ได้มีโรคระบาดเกิดขึ้นก็คือ โรคไข้ทรพิษ ซึ่งหลวงปู่โต๊ะท่านก็ได้เป็นโรคนี้เหมือนกันแล้วก็เป็นชนิดที่ร้ายแรงด้วย แทบจะเอาชีวิตไม่รอดนะครับ เมื่อถึงเวลานอนก็ต้องใช้ใบตองมารองนอน หลังจากนั้นท่านก็ตักเอาน้ำขึ้นมาแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าจะมีชีวิตอยู่ขอให้ จงเกิดนิมิตเห็นพระ แต่ถ้าจะไม่มีชีวิตอยู่ก็ขออย่าให้ได้เห็นอะไรเลย และในคืนนั้นเอง หลวงปู่ท่านก็ได้นิมิตไปว่า หลวงพ่อวัดบ้านแหลมได้มาประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้ครั้นพอรุ่งเช้า หลวงปู่โต๊ะ ก็ได้เอาน้ำพระพุทธมนต์ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ทางศีรษะก่อนนอนนั้นขึ้นมาฉัน แล้วก็ประพรมอีกครั้งหนึ่ง นับตั้งแต่นั้นมาโรคดังกล่าวก็ทุเลาหายเป็นปกติหลวงปู่โต๊ะ ท่านเป็นผู้ที่เยี่ยมด้วยความสะอาดแห่งความประพฤติทั้งกายวาจาใจ และเยี่ยมด้วยจิต และทรงไว้ด้วยคุณธรรมกล่าวคือ ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติและวิมุตติญาณทัศนะตามลำดับเป็นลูกศิษย์พระตถาคตผู้งดงามด้วยความประพฤติทั้งภายนอกและภายใน ไม่มีทิฏฐิ มีความองอาจกล้าหาญต่อการละชั่ว ทำดี ดำเนินตามรอยบาทวิถีที่พระศาสดาพาดำเนิน เป็นผู้ซื่อตรงต่อตนเองและต่อพระธรรมวินัยอยู่ที่ใดไปที่ใด มีสุขใหญ่เป็นที่รองรับ มีโอชารสแห่งธรรมเป็นที่ซึมซาบ มีความสว่างไสวอยู่ด้วยสติปัญญาเป็นเครื่องส่องทาง เป็นผู้เทิดทูนศาสนธรรมไว้ได้ทั้งทางปริยัติ ปฏิบัติปฏิเวทอย่างเต็มภาคภูมิ ตลอดเวลาที่ท่านทรงสมณเพศอยู่นั้นท่านได้ตั้งมั่นในสัมมาปฏิบัติที่ทรงดอกทรงผลตลอดต้นชนปลาย ท่านเป็นผู้รักสันโดษ มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ท่านเอาใจใส่ต่อความเป็นอยู่ของพระภิกษุสามเณรอย่างใกล้ชิดนะครับ ให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์อย่างสมเหตุสมผลอย่างสม่ำเสมอ กิตติศัพท์ของท่านกิตติคุณฟุ้งกระจรไปถึงไหน ก็เกิดความหอมหวนชวนให้เคารพเลื่อมใสในที่นั้นๆแล้วก็ในการประชุมเพื่ออบรมธรรม ท่านก็ได้เปิดโอกาสให้ผู้สนใจถามปัญหาธรรมะอยู่เป็นประจำ ซึ่งท่านก็ได้ตอบอย่างกระจ่างแจ้งชัดถ้อยชัดคำ ไม่มีอ้ำอึ้งนะครับ อย่างความกระจ่างให้บังเกิดแก่ผู้ซักถามอย่างน่าอัศจรรย์ แสดงให้เห็นว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่แตกฉานในธรรมทั้งโดยอรรถะและโดยพยัญชนะ หลวงปู่โต๊ะท่านเป็นผู้เพียบพร้อมไปด้วยอัปปจายนธรรม มีความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ถือตัว ในเรื่องนี้นะครับก็เป็นที่ประจักษ์ชัดในพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งในครั้งนั้น ก็ได้มีการไปมาหาสู่กันอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชนะครับก็ได้ไปพบปะสนทนาธรรมกับหลวงปู่ตั้งแต่ครั้งที่ ท่านยังเป็นพระศาสนโสภณ จนถึงกับอาราธนาให้หลวงปู่ไปสอนกรรมฐานบรรยายธรรมเป็นประจำที่วัดบวรนิเวศวิหาร แต่หลวงปู่ท่านก็ยังคงอ่อนน้อมถ่อมตนทั้งที่พรรษายุการท่านก็มากกว่า พระราชสังวราภิมณฑ์หรือว่าหลวงปู่โต๊ะ ท่านมีอัธยาศัยงดงามสุภาพอ่อนโยนมากด้วยเมตตากรุณา ยินดีสงเคราะห์อนุเคราะห์แก่ผู้อื่นสัตว์อื่นโดยเสมอหน้า ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง เป็นผู้ที่ซื่อตรงถ่อมตน ยึดมั่นในระเบียบประเพณีและก็ความกตัญญูกตเวที อีกทั้งก็ยังมีความภักดีในองค์พระมหากษัตริย์และพระบรมราชวงศ์อย่างแน่นแฟ้น ผู้ที่มีโอกาสได้เข้าใกล้ชิดคุ้นเคยกับท่านนะครับก็จะยืนยันในความที่กล่าวมานี้ได้ทุกคน แล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับท่านเป็นคนที่หมั่น ขยันและแน่วแน่ตั้งใจทำสิ่งใดแล้วก็จะต้องทำให้จนสำเร็จจนได้นะครับ ในระยะหลัง ท่านได้นั่งบำเพ็ญสมณธรรมจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือ ยี่สิบสี่นาฬิกาโดยไม่ย่อท้อต่อทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นเนื่องจากความเสื่อมของสังขาร ในวันธรรมสวนะท่านก็จะแสดงธรรมแก่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาเป็นประจำ และทุกวันพฤหัสบดี ก็จะมีภิกษุสามเณรจากวัดต่างๆรวมทั้งผู้ที่สนใจในการปฏิบัติธรรม มาขอฝึกปฏิบัติกรรมฐานเป็นจำนวนมาก ก็นับว่าท่านได้เป็นที่พึ่ง เป็นที่ยึดเหนี่ยวอย่างยิ่งของคนทั่วไป แม้ว่าจะมีภารกิจในด้านบริหารหมู่คณะและการสงเคราะห์อนุเคราะห์ผู้อื่นส่วนมากก็ตามนะครับ แต่ท่านก็ไม่ได้ละเลยเพิกเฉยในสวนวิปัสสนาธุระก็ยังคงขมักเขม้นฝึกฝนอบรมอยู่ตามโอกาสอันควรตลอดมา จึงปรากฏว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจพระศาสนาอยู่ในส่วนนี้รูปหนึ่งนะครับ และโดยอาศัยที่เคยอบรมด้านวิปัสสนาธุระมามาก จึงได้รับอาราธนาให้เข้าร่วมในพิธีประสิทธิ์มงคลต่างๆแทบทุกงาน ทั้งในกรุงและหัวเมือง ตลอดจนถึงต่างประเทศด้วยนะครับ เมื่อครั้งที่หลวงปู่โต๊ะเริ่มรับนิมนต์เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกใหม่ๆนั้น ท่านก็ได้เล่าให้ลูกศิษย์ของท่านฟังว่า เวลาที่ท่านจับสายสิญจน์ในพิธี ท่านก็จะรู้ได้ทันทีว่าในพิธีนั้นมีพระอาจารย์ไหนเก่งนะพอหลังจากนั้นหลวงปู่ก็จะได้ติดตามไปเรียนวิชาและก็ศึกษาเพิ่มเติมจากพระอาจารย์องค์นั้นๆ หลวงปู่โต๊ะท่านไม่ชอบความอึกทึกครึกโครมนะครับ หลวงปู่เป็นพระฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน ท่านชอบเก็บตัวเงียบๆอยู่ภายในกุฏิ บางครั้งท่านก็จะออกจากวัดประดู่ฉิมพลี แล้วก็เดินลัดสวนผ่านหน้าวัดสังกจาย ไปยังวัดหงส์รัตนารามบางกอกใหญ่คณะห้า เพื่อสนทนาธรรม แล้วก็แลกเปลี่ยนวิชาคมกับสหธรรมิก อาทิเช่น พระครูพรหมยานวินิต หรือว่าหลวงพ่อใกล้ แล้วก็พระครูญาณสิทธิ์ หรือพระครูเชื้อ หลวงพ่อแฉ่ง วัดบางพัง แล้วก็พระพันโทหลวงจำรัด ต่อมาระยะหลังหลวงพ่อใกล้ได้สร้างคณะ แล้วก็หอสวด ก็จะมีผู้คนพลุกพล่านมากมาย หลวงปู่จึงไม่ได้ไปที่นั่นอีกนะ เพราะว่าท่านเห็นว่าที่กุฏิเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิเมธี หรือว่าท่านเจ้าคุณเจีย วัดพระเชตุพน หรือว่าวัดวัดโพท่าเตียนนั่นนะฮะ เป็นสถานที่เงียบสงบดี หลวงปู่ก็จึงมักจะไปที่นั่นเสมอนะครับ เวลาที่ใครจะนิมนต์ท่านไปไหน ก็มักจะไปหาท่านอยู่ที่กุฏิของท่านเจ้าคุณเจีย ผู้คนก็ได้เริ่มรู้จักหลวงปู่โต๊ะจริงๆ ก็ตอนที่ท่านได้มีอายุ เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบแปด ปี ในช่วงนั้นท่านก็ได้รับกิจนิมนต์ไปร่วมในพิธีพุทธาภิเษกบ่อยมาก เวลาที่ท่านไปถึงในงานพิธี ท่านก็จะตรงเข้าไปกราบพระประธานก่อนเสมอ แล้วท่านก็จะขึ้นนั่งปรกทันที เมื่อช่วงพัก หลวงปู่ก็จะถามว่ามีพระมาเปลี่ยนฉันหรือเปล่า ญาติโยมก็จะตอบว่านิมนต์หลวงปู่ตามสบาย หลวงปู่ก็จะขึ้นนั่งปรกต่อ แล้วก็จะนั่งต่อไปจนเสร็จพิธี ท่านก็จะปฏิบัติเช่นนี้ต่อเนื่องกันเสมอมาทุกพิธีนะครับ จนเป็นที่รู้กันในบรรดาพระคณาจารย์ และถวายเกียรติให้หลวงปู่เป็นประธานในพิธีนั่งปรกบริกรรมเสมอ แล้วก็เวลาที่ท่านนั่งปรกแต่ละพิธีนั้นก็จะใช้เวลา สามถึงสี่ ชั่วโมง บางทีก็ไปนั่ง สามถึงสี่ วัดในวันเดียวก็มี พอเข้าพิธีก็จะนั่งหลับตานิ่งไม่ขยับเขยื้อนหรือว่าเปลี่ยนอิริยาบถใดๆนะครับ ท่านก็จะนั่งตัวตรงหลังไม่ติดพนักธรรมาสน์แล้วก็เดินลมหายใจอย่างสม่ำเสมอ หลวงปู่โต๊ะท่านมีสถานที่บำเพ็ญธรรมของท่านอีกสองแห่ง นั่นก็คือที่สำนักสงฆ์ถ้ำสิงโตทองแห่งหนึ่ง แล้วก็ที่วัดพระธาตุศพฝาง อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ อีกแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านก็ได้ไปสร้างกุฏิไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ท่านได้เดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ได้พบกับพระมานิต พระมานิตก็พูดกับท่านถึงถ้ำสิงโตทองที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี แล้วก็ชวนท่านหลวงปู่โต๊ะให้ไปชม หลังจากนั้นหลวงปู่โต๊ะก็มีโอกาสได้ไป และก็ไปเห็นว่าสถานที่นั้นเป็นที่เงียบสงบ สมควรแก่นักปฏิบัติธรรม อีกทั้งก็อยู่ไม่ห่างไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับ ท่านจึงไปอยู่ปฏิบัติธรรมที่ถ้ำสิงโตทองเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ แล้วก็เริ่มปรับปรุงให้มีความสะดวก มีความเหมาะสมที่จะตั้งเป็นสำนักปฏิบัติธรรม ก็ได้สร้างกุฏิสำหรับท่านพักหนึ่งหลัง แล้วก็สร้างกุฏิเล็กๆอีกหลายหลังตามไหล่เขาข้างถ้ำสิงโตทอง พร้อมทั้งได้สร้างโรงครัวและก็ที่พักสำหรับลูกศิษย์ที่ประสงค์จะติดตามไปค้างแรมหาความสงบสุขอยู่กับท่าน ท่านก็ได้สร้างพระพุทธบาทจำลอง พระพุทธรูปแบบและปางต่างๆ เช่น พระพุทธชินราช พระปางลีลา ปางมารวิชัย กับรูปเจ้าแม่กวนอิม เชิญไปไว้ที่ถ้ำในบริเวณใกล้ๆกันนั้นอีกหลายแห่ง และได้เชิญพระพุทธรูปที่มีผู้ศรัทธาสร้างถวายไปประดิษฐานไว้ให้สักการะ แล้วก็ครั้งหลังสุดท่านก็ได้สร้างพระรูปพระมหาสังกัจจาย แล้วก็นำไปประดิษฐานไว้ที่หน้าถ้ำกลาง ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบเก้า พระมานิตซึ่งรับหน้าที่ดูแลถ้ำสิงโตทอง ก็มรณภาพลง ท่านจึงได้ส่งพระรูปอื่นไปดูแลแทน ก็ได้มีผู้ศรัทธาถวายที่ดินเพิ่มให้อีก ท่านก็จึงได้วางโครงการก่อสร้างให้เพิ่มเติมอีก จะสร้างโบสถ์ จะสร้างศาลาการประเรียน กุฏิโรงเรียนสำหรับลูกชาวไร่ชาวนา สระน้ำ พร้อมกับซื้อที่ดินบริเวณหน้าถ้ำเพิ่มเติมมาอีก เก้าสิบ ไร่ ก็รวมกับเนื้อที่เดิมก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ไร่ แล้วก็ทำถนนเชื่อมกับถนนใหญ่ ให้เป็นทางเข้าออกที่สะดวกนะส่วนท่านก็ควบคุมดูแลการดำเนินงานนี้อย่างใกล้ชิด หลวงปู่โต๊ะ อินฺทสุวณฺโณ ท่านได้รับสมณศักดิ์ต่างๆตามลำดับดังนี้นะครับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ได้เป็นพระครูสัญญาบัตรฐานานุกรมในสมเด็จพระวรรณรัตน์ เฮงเขมจารี ที่พระครูสังฆวิชิต แล้วก็ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ก็ได้เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีที่พระครูวิริยกิตติ์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้เป็นพระครูชั้นสัญญาบัตรชั้นโท ในราชทินานามเดิม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ได้เป็นพระครู สัญญาบัตรชั้นเอก ในราชทินานามเดิม ในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นพิเศษใน ราชทินานามเดิม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ก็ได้เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ที่พระสังวรวิมลเถระ ในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่ พระราชสังวราภิมณฑ์โสภณภาวนานุสิฏฐ์ มหาคณิสสร บวรสังฆาราม คามวาสี หลวงปู่โต๊ะอยู่ในสมณเพศมาตั้งแต่อายุได้ สิบเจ็ด ปี ท่านก็ได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย มีความรู้แตกฉานลึกซึ้ง และถือวิปัสสนาธุระเป็นหลักปฏิบัติในชีวิตอันยาวนานถึง เก้าสิบสี่ ปีของท่าน เป็นรัตตัญญูผู้รู้กาลนาน เป็นครูของสาธุชนทุกหมู่เหล่า เป็นที่เคารพบูชาศรัทธาเลื่อมใส ของบุคคลทุกเพศทุกวัย ทุกชาติชั้น นับแต่สามัญบุคคล จนถึงองค์พระประมุขของชาติ แม้อายุพรรษาจะมากเพียงใด ท่านก็มิได้ขัดศรัทธาของผู้ที่อาราธนาไปในการบุญการกุศลต่างๆ มีการไปนั่งเจริญสมาธิภาวนา อำนวยสิริมงคล ทำให้ระยะหลังๆนี้สังขารร่างกายของท่าน ก็ต้องตรากตรำมากเกินไป และเกิดอาพาธขึ้นบ่อยๆ แม้จะได้รับการเยียวยารักษาดูแลพยาบาลอย่างดีเพียงใดก็ตาม กายสังขารของท่านก็ทนอยู่ไม่ไหว หลวงปู่โต๊ะท่านอาพาธครั้งสุดท้ายในเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลังจากที่กลับจากถ้ำสิงโตทองนะครับ ท่านก็ได้มีอาการอ่อนเพลียลงตามลำดับ แล้วก็ก่อนมรณภาพได้เจ็ดวัน ท่านลุกจากเตียงไม่ได้เลย แต่ก็ยังพอฉันได้นะครับ นายแพทย์ต้องให้น้ำเกลือทุกวัน อาหารนั้นก็ถวายข้าวต้มกับรังนกตุ๋นทุกเช้าราวๆเจ็ดนาฬิกา พอถึงวันที่ห้ามีนาคมเวลาเช้า ศิษย์ผู้พยาบาลก็ได้ถวายข้าวต้มกับรังนกอีก คราวนี้ก็สังเกตเห็นว่าแขนข้างขวาของท่านบวม จึงได้กับเรียนกับท่านว่าแขนหลวงปู่บวมมาก ท่านก็พยักหน้ารับคำแล้วก็ฉันและหลับตาพักต่อไป โดยให้ออกซิเจนช่วยเหลือการหายใจตลอดเวลา พอถึงเวลา เก้านาฬิกา ท่านได้อ่อนแรงลงอีก แล้วก็พอถึงเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที ท่านก็สิ้นลมด้วยอาการสงบ ดุจนอนหลับไป ณ กุฏิสายหยุด นับอายุได้ เก้าสิบสาม ปี สิบ เดือนกับ ยี่สิบสอง วัน ขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เสด็จแปรพระราชฐาน ไปประทับณตำหนักภูพิงราชนิเวศ ความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว ทรงพระกรุณาให้เชิญศพไปตั้งที่ศาลาร้อยปี วัดเบญจมบพิตร พระราชทานเกียรติยศศพเป็นพิเศษ เสมอพระราชาชั้นธรรม พระราชทานโกศโถบรรจุศพ พร้อมฉัตรเบญจา เครื่องประกอบเกียรติยศครบทุกประการ พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์แก่การศพโดยตลอด ทั้งยังเสด็จไปทรงเป็นประธานในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เจ็ดวัน ห้าสิบวัน ร้อยวัน และตามโอกาสอันควรหลายวาระ พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ และในการบำเพ็ญพระราชกุศลออกเมรุ และพระราชทานเพลิงเผาศพ ณ เมรุ หน้าพระพลา อิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธาน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่พระราชสังวราภิมณฑ์ ตลอดจนศิษยานุศิษย์ทุกคนหาที่สุดมิได้